Fit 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 in 5 โตไปทุกวัน Fit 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 in 5 Fit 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 in 5
สวัสดีครับเด็กๆ ตอนนี้ได้เวลาที่พวกเราจะมา Fit in 5 ออกกำลังกายให้สนุกไปด้วยกันแล้วนะครับ เย่เย่เย่ วันนี้อยู่กับครูเกรียงในช่วง Fit and Fun ออกกำลังกายท่านินจา เด็กๆครับ วันนี้เราจะแปลงร่างเป็นนินจากันนะครับ เด็กๆพร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว เรามา Fit in 5 ออกกำลังกายท่านินจาไปพร้อมๆกันเลยครับ 5 4 3 2 1 ไปกันเลย ท่านินจาท่าแรกนะครับ ชื่อว่าท่านินจาย่องเบา ท่านินจาย่องเบา ให้เด็กๆทำมือแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วย่อตัวลง ย่องอยู่กับที่นะครับเบาๆ แบบนี้นะครับ นินจาย่องเบา เราลองเดินไปฝั่งนู้นบ้างครับนินจาย่องเบา ย่องถอยหลังครับ อย่าให้ผู้ร้ายได้ยินนะครับ เก่งมากครับเด็กๆท่าต่อไป ท่านินจามองไกล ให้เด็กวางส้นเท้าด้านหน้า แล้วเอามือป้องมองไกลแบบนี้นะครับ สลับไปทางซ้ายขวา ดูสิว่า มีผู้ร้ายอยู่แถวนี้ไหม ถ้าทำได้แล้ว ลองทำให้เร็วขึ้นครับ ย่อตัวต่ำๆย่อ ย่อ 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 เอาละครับ ถ้าเห็นผู้ร้ายเราไปวิ่งตามผู้ร้ายบนหลังคากันดีกว่า ถ้านินจาวิ่งบนหลังคาให้เด็กๆกำหมัดไว้ด้านหน้า และด้านหลัง แบบนี้นะครับ เสร็จแล้ววิ่งซอยเท้า อยู่กับที่ นินจาวิ่งนิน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  โอ้โหผู้ร้ายวิ่งไปทางนู้นแล้ว นิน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  ท่านินจาท่าต่อไป ท่านินจาขว้างดาวกระจายซึ่งเป็นอาวุธสำคัญของนินจาครับ เวลาขว้างดาวกระจายให้เด็กๆก้าวเท้าไปข้างหน้าเสร็จแล้วใช้มือขว้างดาวกระจายแบบนี้นะครับลองทำดูครับ ก้าวขว้างดาวกระจายเปลี่ยนข้างบ้างครับ ก้าวแล้วขว้าง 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 ลองขว้างไปฝั่งนู้นบ้างครับ ก้าวแล้วขว้าง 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 ลองขว้างไปฝั่งนู้นบ้างครับเด็กๆก้าวขว้าง ก้าวขว้าง เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆเหนื่อยกันหรือยังครับถ้ายังไม่เหนื่อย เรามาทำท่านินจายิงธนูกันดีกว่าครับ ให้เด็กๆแยกเท้าออกเล็กน้อยเสร็จแล้วย่อตัวลง หันหน้าไปทางด้านขวา เสร็จแล้ว ย่อตัวยิงธนู แล้วสลับ ย่อตัวยิงธนู ย่อแล้วยิง ย่อแล้วยิง ย่อ ยิง เด็กๆเป็นยังไงบ้างครับ ถ้ายังไม่เหนื่อยเรามาออกกำลังกายท่านินจากันอีกรอบหนึ่งครับ เริ่มจาก ท่านินจาย่องเบาครับเด็กๆย่องเบา ย่องเบา เดินไปทางนี้บ้างครับ เดินถอยหลังบ้าง เดินเบาๆครับ ย่อตัวต่ำๆเสร็จแล้ว ท่านินจามองไกลครับเด็กๆท่านินจามองไกล มีผู้ร้ายอยู่แถวนี้ไหมทำเร็วขึ้นครับ ต่อไป ท่านินจาวิ่งบนหลังคาครับเด็กๆนิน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 ท่าต่อไปท่านินจาขว้างดาวกระจาย ก้าว ขว้าง ขว้างก้าวแล้วขว้าง ก้าวแล้วขว้าง ก้าวแล้วขว้าง ก้าวยาวๆนะครับ ก้าวแล้วขว้าง ก้าวแล้วขว้าง ท่าสุดท้ายนะครับ ท่าสุดท้ายท่านินจายิงธนู ก้าวแล้วยิง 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 ก้าวแล้วยิงเก่งมากครับเด็กๆเก่งมากครับเด็กๆและตอนนี้เราก็ยิงธนูจนผู้ร้าย ตายไปหมดแล้ว และเราก็ออกกำลังกายจนครบ5นาทีแล้วด้วยเย่เย่เย่ วันนี้ครูเกรียงเห็นเด็กๆมีแววเป็นนินจาหลายคนเลยนะครับ ครูเกรียง ต้องขอชมเด็กๆเป็นภาษาญี่ปุ่นเลยว่า สุบาราชิโอสุคาเรสมาเดชิตะ สุดยอดมากครับทุกๆคน และขอขอบคุณที่ออกกำลังกายและเหนื่อยร่วมกัน ให้ และก่อนจากกันวันนี้ครูเกรียงอยากฝากเด็กๆว่าการออกกำลังกายท่านินจาในวันนี้จะทำให้เด็กๆได้วิ่งและกระโดดซึ่งจะทำให้ กล้ามเนื้อขาของเด็กๆมีความแข็งแรงและทรงพลังมากขึ้นนั่นเองครับ สำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วครูเกรียงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่กับรายการ Fit in 5 โตไปทุกวัน ใครที่ยังมีแรงเหลือเรามาเต้นฟรีสไตล์ไปพร้อมๆกันเลยครับ
In five. In five. In five. Fit in five โตไปทุกวัน Fit in five แข็งแรงด้วยกัน Fit in five โตไปทุกวัน Fit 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 in five แข็งแรงไปด้วยกัน Fit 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 in five โตไปทุกวัน Fit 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 in five แข็งแรงด้วยกัน Fit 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 in five แข็งแรงไปด้วยกัน Fit in five.